ในการทำกลุ่มโคขุนหนองแหนเนี่ย พี่มีความรู้สึกว่า กลุ่มโคขุนหนองแหนเนี่ยมันต้องไม่ใช่ของพี่คนเดียว มันต้องเป็นของสมาชิกทุกคนเพราะฉะนั้นพี่ถึงให้ลงหุ้น ลงหุ้นคนละ สองพัน บาทเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วม แล้วก็เกิดความรักความหวงแหนในองค์กรที่ตัวเองสร้างขึ้นมา นี่คือความพิเศษของกลุ่มโคขุนหนองแหนเราต้องดูแลเขาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ พาเลี้ยงแล้วก็พาขายจนได้เงิน นั่นคือจุดประสงค์ของกลุ่มโคขุน สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญญพรวงศ์พิทักษ์ ศูนย์เรียนรู้พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กลุ่มโคขุนหนองแหน บ้านหนองแหนตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะ ในการทำกลุ่มโคขุนนะคะ เริ่มแรกก็ ตั้งแต่พี่เรียนจบด้านสัตวบาลนะคะจบสาขาสัตวบาล พอเรียนจบแล้ว พี่สุพีนะคะประธานก็มีโอกาสไปทำงานอยู่ที่สหกรณ์พลยางคำ ทำอยู่สองปีค่ะก็ไปเห็น วิธีการเลี้ยงโคขุนที่มันเป็นอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้านเราแต่ว่าเขามีการพัฒนาพัฒนาเป็นเป็นอาชีพหลักแล้วก็มีการจัดการดีมีการตลาดดีทุกอย่างดีหมดก็เลยลาออกจากงานลาออกจากโพนยางคำแล้วก็มา ชวนพี่น้องในเขตชุมชนหนองแหนคำนำสร้างมาเลี้ยงโค ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเราเริ่มจากตรงนี้ค่ะว่าเราลาออกจากงานก่อนแล้วค่อยมาชวนพี่น้อง หลังจากชวนพี่น้อง มาเลี้ยงโคขุนก็พาไปศึกษาดูงานก่อนอันดับแรกไปที่โพนยางคำไปสามครั้งค่ะ กว่าจะตัดสินใจได้นะคะเพราะว่าการเลี้ยงโคขุนเนี่ยมันเป็นมันเป็นอาชีพใหม่ของของชาวบ้านถึงว่าจะเป็นวัวก็จริงแต่ว่าสายพันธุ์วัวมันต่างกันนะคะเพราะว่าบ้านเราเขาจะเลี้ยงวัว วัวบามันเนาะวัวพื้นเมืองแต่ว่าของโพนยางคำเนี่ยการตลาดมันเป็นวัวพรีเมียมเนี่ยมันก็จะเป็นโคพันธุ์ชาโลเล่พันธุ์แองกัสพันธุ์วากิวซึ่งเป็นสายพันธุ์ทางยุโรปเป็นสายพันธุ์เนื้อโดยตรงค่ะซึ่งมีการตลาดแล้วก็มีวิธีการเลี้ยงที่เป็นมาตรฐานถูกต้องตามหลักวิชาการค่ะ ชวนอยู่สองตำบลน่ะได้เก้าคนน่ะ ได้เก้าคนก็เอาเก้าคนนี่แหละค่ะไปไปดูงานก่อน พอเก้าคนไปดูงานกลับมาเก้าคนนี้ก็พูดต่อๆกันเนาะพูดต่อๆกันว่าไปเห็นวัว พันธุ์ยุโรปไอ้พันธุ์ชาโลเล่มันตัวใหญ่ตัวอ้วนยังไงเขาก็มาคุยให้กันฟังทีนี้ก็มีการอยากไปดูงานอีก พี่ก็พาไปอีกครั้งที่สองเนี่ยสิบห้าคน ครั้งที่สองได้สิบห้าคนสิบห้าคนก็มาพูดมาคุยกันก็ยังตกผลึกกันไม่ได้ว่าตั้งกลุ่มได้ก็ยังตั้งไม่ได้ ก็ไปดูอีกเป็นครั้งที่สามคราวนี้ได้ได้หกสิบคน ก็ได้ปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากที่ไปดูงานหกสิบคนเนี่ยกลับมาก็เลยมา มาตั้งกลุ่มค่ะ แต่ว่าหกสิบคนเนี่ย พี่ไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าคุณจะมีวัวหรือไม่มีวัวไง มันก็เลยเกิดปัญหาปัญหาว่าคนที่เราเอาไปดูงานเนี่ย เขาบางครั้งเขาเขาไม่ไม่สมัครใจ ที่จะมาเลี้ยงโคขุนแต่ว่าเขาอยากไปเที่ยวอยากไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ตั้งกลุ่มไม่ได้อีก ก็เลย ว่างเปล่าไปเป็นปีเด้เป็นปี กว่าจะกว่าจะ กลับมาใหม่ แต่ว่าเราก็ยังเลี้ยงของเราทีนี้ชาวบ้านเขาก็เขาก็เห็นเนาะเห็นว่าเออ เห็นวัวเราอ้วนอะ จากสายพันธุ์สายพันธุ์ที่ที่ของเขากับของเรามันเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วก็การจัดการในการเลี้ยงของเราก็ไม่ได้ไปเพ่นพ่านไม่ได้ไปทำความรบกวนให้ใครมันก็เลี้ยงอยู่ในโรงเรือนแบบนี้ ทีนี้มันเป็นการจัดการที่ว่ามันง่ายเพราะการให้อาหารเป็นเวลาเช้าเย็นเวลาที่เหลือเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ เออชาวบ้านก็เริ่มเห็นว่าเออมันมันมันดีมันพอมีเวลา ก็เลยเริ่มเข้ามาสนใจใหม่แล้วก็มามาร่วมกลุ่มกันใหม่ พี่ก็ได้สมาชิกครั้งแรกสามสิบสามคน แต่ว่าของพี่มันพิเศษตรงที่ว่าทุกคนต้องลงหุ้น ลงหุ้นคนละ สองพัน บาทถึงจะเข้ากลุ่มโคขุนหนองแหนได้ เพราะว่าในการทำกลุ่มโคขุนหนองแหนเนี่ย พี่มีความรู้สึกว่า กลุ่มโคขุนหนองแหนเนี่ยมันต้องไม่ใช่ของพี่คนเดียว มันต้องเป็นของสมาชิกทุกคนเพราะฉะนั้นพี่ถึงให้ลงหุ้น ลงหุ้นคนละ สองพัน บาทเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วม แล้วก็เกิดความรักความหวงแหนในองค์กรที่ตัวเองสร้างขึ้นมา นี่คือความพิเศษของกลุ่มโคขุนหนองแหนนะคะเพราะว่าเงิน สองพัน บาทที่เอามาเราก็มาทำกิจกรรมในนามกลุ่มก็คือเอามาเลี้ยงโคขุนแล้วก็มาทำกองทุนอาหารสัตว์ สำหรับบริการสมาชิก ก็จากการที่ทำมา ได้สมาชิกครั้งแรกสามสิบสามคนเนี่ยเนาะ พอสิ้นปีเราก็มีเงินปันผล ใครลาออกแล้วก็คืนเงิน สองพัน ให้ มันก็คือเป็นความแฟร์ว่าเราไม่ได้ไม่ได้เอาเงินหุ้นเขามา เพื่อจะเอามาเป็นของตัวเอง คือกิจกรรมเราเด่นกิจกรรมว่าเลี้ยงโคก็ต้องมีโค ขายก็ต้องมีที่ขายมีการตลาดที่แน่นอน เพราะว่าพี่พาชาวบ้านเลี้ยงเนี่ยพี่ไม่ให้ชาวบ้านขายเอง เราต้องดูแลเขาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ พาเลี้ยงแล้วก็พาขายจนได้เงินนั่นคือจุดประสงค์ของกลุ่มโคขุนก็เลยทำให้ ตอนนี้ก็คือกลุ่มมันก็ได้รับความเชื่อมั่นขึ้นเรื่อยๆตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพี่นี่เนาะ คือเราต้องทำ เราต้องทำแบบ แบบพึ่งพาตัวเอง เน้นการพึ่งพาตัวเองเป็นสำคัญอย่างพี่ตั้งกลุ่มเนี่ย ปกติการทำกลุ่มเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานสนับสนุนใช่ไหม มีภาครัฐเข้ามาช่วย สนับสนุนเรื่องโน้นเรื่องนี้แต่ของพี่ไม่ ก็คือพี่จะเน้นให้สมาชิกเน้นให้ชาวบ้านเนี่ยพึ่งพาตัวเองโดยที่เราเอาเงินมารวมกันเป็นเงินคนในชุมชนแล้วก็เอาเงินส่วนนี้มาทำกิจกรรม มันไม่ได้เยอะหรอก ได้เท่าไหร่เราก็ทำแค่นั้น เงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับการทำกลุ่มของพี่ พี่ได้เงินมา หกหมื่นหกพัน บาทครั้งแรกสามสิบสามคนคนละ สองพัน บาทนี่เนาะ ได้มา หกหมื่นหกพัน พี่ก็เอามาซื้อวัวสองตัว สองตัวก็ สามหมื่น อีก สามหมื่น นึงก็ไปซื้ออาหารสัตว์มาขาย แล้วก็อีก หกพัน ก็ไว้เป็นทุนสำรอง พอเลี้ยงวัวขาย ที่สำคัญน่ะ เราต้องทำระบบบัญชี เราต้องสอนสมาชิกสอน ชาวบ้านให้รู้การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ถ้าเขาไม่ทำบัญชี ไม่มีบัญชีฟาร์มเนี่ยเขาจะไม่รู้ต้นทุนการผลิตว่าเขาซื้อวัวมาวันที่เท่าไหร่ต้องจดบันทึกไว้แล้วก็มันกินอาหารไปหมดกี่กระสอบมีแร่ธาตุเวชภัณฑ์อะไรคุณต้องจดบันทึกให้หมด แล้วเวลาขายคุณขายแล้วคุณค่อยมาบวกลบว่ามันมีกำไรจริงไหม คุณมีเท่าไหร่คุณก็ทำเท่านั้น ไม่ได้ไม่ได้เริ่มต้นจากการกู้ ก็เริ่มต้นจากเงินหุ้น ถ้าเราเริ่มต้นจากเงินกู้เนี่ยทำให้เราติดลบเนี่ย ทำให้กลุ่มนั้นติดลบ แล้วการพึ่งพาตัวเองการความเข้มแข็งของกลุ่มน่ะก็จะน้อยลง แต่เนี่ยกลุ่มของเราก็คือ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ในการบริหารจัดการเนี่ย เงินมีเท่าไหร่เราก็บริหารเท่านั้น พี่บริหารตั้งแต่เงินพันเนาะเงินพันคนละสองพันใช่ไหม เอามารวมกันมันก็ได้เป็นหลักหมื่น เราก็มาทำเงินหมื่นให้มันเป็นเงินแสนทำเงินแสนให้มันเป็นเงินล้านไปทีก็ละขยับขยับ สำหรับการเลี้ยงโคขุนนะคะ เลี้ยงโคขุนเนี่ยสำหรับรายใหม่อย่างเช่นรายใหม่ ถ้าอยากมาเลี้ยง พี่แนะนำว่า อย่าเลี้ยงตามกระแส อย่าเลี้ยงตามกระแส อย่าเลี้ยงตามแฟชั่น เราต้องมีใจรัก อันนี้สำคัญค่ะถ้าเราไม่มีใจรักอย่ามาทำอาชีพนี้เพราะว่าคุณจะเอาเงินเป็นที่ตั้งไม่ได้ สมมุติว่าน้องเขา ลาออกจากงานอย่างจากกรุงเทพเนี่ยเคยได้เงินเดือนสามหมื่นเนี่ย แล้วกลับบ้านมาเลี้ยงวัวแล้วคาดหวังว่าจะได้สามหมื่นต่อเดือนไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าการเลี้ยงวัว เราจะเอาเงินมาเป็นที่ตั้งว่าเราต้องได้รายรับขนาดนี้ไม่ได้ค่ะ เราเลี้ยงด้วยความรัก แล้วถ้าเราเลี้ยงด้วยความรักเนี่ยมันก็จะมีผลตอบแทนมาแล้วเราไม่ได้คาดหวัง เราทำเป็นอาชีพเสริมเสริมจากอาชีพที่เรามีอยู่ อันนี้ก็อยากแนะนำว่า คนที่คนที่อยากเลี้ยงอันดับแรกก็ต้องมีใจรักก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญระบบบัญชี รายรับรายจ่าย เพราะว่าวัวขุนเนี่ย เขากินอาหารทุกวัน มันก็เหมือนเราหยอดกระปุกออมสินไว้ เวลาขาย เราก็จะได้ทั้งทุนทั้งกำไรคืนมา แล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ใจเขามากแค่ไหน สนใจเขาเลี้ยงดูเขามากแค่ไหนเพราะฉะนั้นผลกำไรมันขึ้นอยู่กับ เจ้าของวัว ว่าเลี้ยงวัวดีขนาดไหน แล้วเรื่องคอกวัวเรื่องโรงเรือนก็เหมือนกัน เราจะเน้นเอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นเรา เราไม่เน้นให้สมาชิกทำคอกที่มันเป็นคอกเหล็ก คอกแบบสวยงาม ไม่ไม่ไม่เน้นแบบนั้นเราก็จะเน้นเน้นคอกที่เราสามารถทำเองได้ ไม้ก็เป็นไม้เก่าสังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่าเอาแค่บังแดดบังฝน อันนี้คือคือการเริ่มต้นคือจุดประสงค์นะคะสำหรับการเลี้ยงวัว ส่วนว่า ผู้นำนะคะผู้นำ ที่จะมาทำกลุ่มอาชีพนะคะทำกลุ่มอาชีพอย่างอย่างของพี่เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำด้านกลุ่มอาชีพเนาะ คนที่จะเป็นหัวหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำกลุ่ม คนนั้นหนึ่ง ต้อง ต้องเรียนมาตามหลักสูตร สมมติว่าเราจะชวนพี่น้องเลี้ยงวัว เราก็ต้องมีความรู้เรื่องวัว พาพี่น้องเลี้ยงไก่ต้องมีความรู้เรื่องไก่อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเป็นผู้แตกฉาน ในองค์ความรู้นั้นๆนะคะเพื่อจะได้ถ่ายทอดให้ให้สมาชิกให้ให้คนที่เข้ามาทำตามเราเราอธิบายได้นะคะตรงองค์ความรู้นี่ก็สำคัญค่ะแล้วอีกอย่างผู้นำนะคะกลุ่มอาชีพต้องมีความเสียสละ อันนี้ โอ้ยหนักมากเลยล่ะค่ะเรื่องการเสียสละ ไม่ว่าการเสียสละทั้งแรงกายแรงทรัพย์นะคะ จะขึ้นอยู่กับผู้นำถ้าผู้นำมีความเข้มแข็ง มีความซื่อสัตย์ตรงนี้นะคะทุกกลุ่มก็ไปได้ค่ะแล้วถ้าผู้นำเข้มแข็ง เรานำทางไปในทางที่ดีสมาชิกก็พร้อมที่จะเดินตามทางเรานะคะอันนี้คือเป็นเป็นหลักๆในการทำกลุ่มอาชีพค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่คอกต้นน้ำ คำว่าโคต้นน้ำก็คือ โคแม่พันธุ์เพื่อผลิตลูก เห็นไหมคะ ก็จะมีวัวเด็ก วัวเด็กที่นี่เราจะเน้นสายพันธุ์ ชาโลเล่แองกัสวากิวเหมือนเดิม นะคะ อันนี้เพื่อผลิตลูกก็จะมีวัวบามันอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ได้สายพันธุ์บามันแต่เราก็ผสมชาโลเล่ ถ้าเป็นบามันนี่เราจะผสมชาโลเล่แต่ถ้าเป็น แองกัสเป็นวากิวเราก็จะผสมแองกัสหรือวากิวเข้าไป ก็จะได้ลูกประมาณนี้ คอกนี้เราจะเน้น เน้นหญ้าเป็นหลักนะคะเน้นหญ้าแต่ก็เสริมด้วยเสริมด้วยอาหารข้น เพราะว่าอาหารข้นก็ยังยังจำเป็นสำหรับระบบสืบพันธุ์ ก็ยังให้อาหารข้นอยู่แต่ว่า ก็มาเน้นที่หญ้าที่ฟาง ถ้าเป็นถ้าเป็นวัวต้นน้ำ อันนี้เลี้ยงไว้เพื่อผลิตลูกค่ะ ก็จะเน้นสายพันธุ์นะคะวากิว อันนี้วัว วัววากิวตัวเมียหรือว่าวัว แองกัสตัวเมีย ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาปลดระวางจากการให้ลูกแล้ว เราก็สามารถเอาวัวแม่พันธุ์เนี่ยไปขุนต่อเป็นวัวพรีเมียมได้ นี่คือข้อดีของโคแม่พันธุ์ที่ที่เป็น โคแองกัสหรือวากิวหรือชาโลเล่ ข้อดีของเขาก็คือหลังจากให้ลูกเสร็จแล้วเราไม่เอาลูกก็ไปขุนต่อได้ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์บามันนะคะถ้าเป็นสายพันธุ์บามันถ้าเราไม่เอาลูกแล้วก็คือ อันนี้ขุนไปตลาดพรีเมียมไม่ได้ก็จะเป็นอีกตลาดล่างค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คอกโคขุนกลางน้ำ โคขุนกลางน้ำ หมายความว่า ก็คือเอาโคขุน หย่านม หย่านมก็คือประมาณแปดถึงสิบสองเดือนนะคะ แปด แปดเดือนถึงหนึ่งปีนี่เนาะเราก็ซื้อเข้ามา เข้าคอก กลางน้ำ คอกนี้เราจะใช้เวลาเลี้ยงประมาณหกเดือนค่ะห้าถึงหกเดือน เลี้ยงให้ได้น้ำหนักสามร้อยถึงสี่ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยกิโล พอได้น้ำหนักสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยกิโลเราก็จะย้ายไปคอกปลายน้ำ นะคะเขาคอกนี้เขาจะอยู่อยู่ประมาณหกเดือนนะคะอยู่ประมาณหกเดือนอันนี้เพิ่งเพิ่งเอาเข้ามาแต่บางตัวก็เข้ามามาหลายวันแล้วนะคะอย่างตัวนี้เพิ่งเพิ่งเอาเข้ามาเห็นไหมเขาก็ยัง ยังไม่อ้วนเนี่ยก็จะผอมๆอย่างนี้เราก็ต้องทำทำวัวผอม ให้ได้น้ำหนัก คอกนี้จะจะทำน้ำหนัก ออยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกิโล พอได้สี่ร้อยกิโลก็ไปขุนเป็นปลายน้ำ คอกนี้ก็ให้อาหาร สองเวลา เช้าเย็นนะคะเช้าเย็น อาหารที่ให้คอกนี้เราจะ มาเน้นที่โปรตีน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นวัวเด็กอยู่ เราให้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ เสริมสร้าง กล้ามเนื้อและก็โครงสร้างให้วัว เพราะฉะนั้นเราต้องต้องไม่เน้นโปรตีนต่ำเน้นโปรตีนสูงหน่อยก็อยู่คอกนี้จะใช้โปรตีน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสริมด้วยหญ้าด้วยฟางคอกนี้กินหญ้าได้สบายกินหญ้าได้เต็มที่เพราะว่าเรายังไม่ได้ขุนเป็นโคพรีเมียม นะคะ คอกนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สิบสี่ตัวใช่ไหม สิบสี่ตัวก็จะมีสามสายพันธุ์สามสายพันธุ์ ก็จะมีชาโลเล่แองกัสวากิวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่เราจะเน้นแค่สามสายพันธุ์ตอนนี้เราอยู่ที่คอกโคขุนปลายน้ำ คำว่าโคขุนปลายน้ำก็คือโคขุนระยะสุดท้าย ก่อนที่เราจะส่งโรงเชือด เขาจะมาอยู่คอกนี้สิบห้าเดือนนะคะ ในคอกนี้ก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะก็เป็นพันธุ์แองกัสนะคะอันนี้ก็เป็นสายเลือดของยุโรปนะคะ แองกัสเนี่ยลักษณะเขาก็จะเป็นสีดำนะคะเป็นสีดำแล้วก็เขาไม่มีเขา นะคะจะหัวโล้นๆอ่าอันนี้ก็เป็นโค พันธุ์แองกัส แล้วก็มีพันธุ์วากิวนะคะวากิว อ่าอย่างตัวนี้ วากิว วากิวก็เป็นสายพันธุ์ทางญี่ปุ่นนะคะอ่าเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่น เขาจะมีเขาเห็นไหมคะเขาจะมีเขาแองกัสจะไม่มีเขานะคะอันนี้เป็นเป็นพันธุ์วากิวลูกผสมวากิว แล้วก็จะมีชาโลเล่นะคะ ชาโลเล่เนี่ยก็จะเป็นวัว ของฝรั่งเศส เป็นสายเลือดทางยุโรปนะคะ เนี่ยก็จะมีสาม สามสายพันธุ์นะคะ ที่เราเอามาขุน ใช้เวลาขุนสิบห้าเดือนนะคะ แล้วก็ให้อาหารโปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เช้าเย็น ให้ยังไงเหรอคะก็ให้ตามน้ำหนักตัวค่ะ สมมติว่าวัวตัวเนี้ย สมมติว่าตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยกิโลเนาะสมมติว่าห้าร้อย ห้าร้อยกิโลเราก็ให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยกิโลกินหนึ่งกิโลวัวตัวนี้ต้องกินห้ากิโล ถ้าสมมติว่าห้าร้อย ห้าร้อยกิโล ก็จะให้อาหารข้นห้ากิโลที่สำคัญคอกปลายน้ำเนี่ยเราไม่ได้ให้หญ้านะคะ งดหญ้าสดนะคะเพราะว่าในหญ้าสดเนี่ย ถ้าวัวขุนปลายน้ำเนี่ยกินหญ้าสดเนี่ย ในหญ้าสดเนี่ยก็จะมีน้ำเยอะ ทำให้วัวเรา ขี้ไหล นะคะทำให้วัวขี้ไหลแล้วก็ ในหญ้าเนี่ยเขาจะไปสร้างเนื้อแดงนะคะ แต่ว่าวัวปลายน้ำเนี่ยเขาต้องการไขมันแทรก เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ให้ไม่ไม่ได้ให้หญ้าสดนะคะก็ให้แต่ฟางกับกับอาหารอาหารข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสริมด้วยกากเบียร์ แล้วก็มีแร่ธาตุ อันนี้สำคัญค่ะแร่ธาตุ แร่ธาตุตัวนี้คือให้วัวเลียเพื่อเสริมให้เขาแข็งแรงเพราะว่าวัวที่อยู่ในคอกเนี่ยเขาไม่ได้เดินออกกำลัง นะคะเพราะฉะนั้นแคลเซียมนะคะแคลเซียมหรือแร่ธาตุเนี่ย จึงมีส่วนจำเป็นในการเลี้ยงโคขุนแบบ ขังเดี่ยวยืนโรง นะคะแล้วก็ให้อาหารสองเวลาเช้าเย็นนะคะ ที่นี่ให้ตอนเช้าประมาณสองโมงเช้าแล้วก็ตอนเย็นนี่ประมาณบ่ายสาม ก็ให้สองครั้ง ก่อนที่เราจะให้อาหารเราก็ต้องทำความสะอาดรางก่อนเพราะว่าสมมติว่าวัวมันกินไม่หมดเนาะกินอาหารไม่หมดมันก็จะเกิดเกิดการหมักหมม เกิดการบูด มันก็จะส่งผลต่อเรื่องรสชาติอาหารที่วัวกินเข้าไปอันนี้เราต้องทำความสะอาดรางอาหารอันนี้ทำ ทุกครั้งที่เราจะให้อาหารแล้วก็ตอนเช้าก่อนให้อาหารเราก็ต้องกวาดขี้วัว เพื่อทำความสะอาดคอกก่อนนะคะ เพราะว่าวัวขุนเขากินแล้วเขาต้องนอนนะคะเพราะฉะนั้นคอกต้องสะอาด คอกต้องสะอาดดูดีแต่ถ้าเราจะสังเกตว่าวัวตัวไหนพร้อมนะคะ พร้อมที่จะเข้า เข้าโรงเชือดตัวนั้นก็จะมีความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ก็จะสังเกตได้จากหนึ่งโคนหาง โคนหางหางก็จะเป็นเป็นป้องๆอ่ะเป็นข้อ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 นะอันนั้นก็คือการสะสมไขมัน แล้วก็ที่แผ่นหลังแผ่นหลังของวัวเนี่ยปกติวัวมันก็จะเป็น หลังคมๆเนาะแต่ถ้าวัวพร้อมที่จะออกเนี่ยแผ่นหลังเขาจะแบนราบ ค่ะ แล้วก็จะจะไม่มีขี้ติดตัวนะคะนั่นคือส่งผลว่าไขมันเอ่อไขมันในร่างกาย ขนก็จะมัน ขนเรียบมันเป็นเงา แล้วก็ มี มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีไขมันเนาะ ไขมันขึ้นตรง ตรงโคนหางอันนี้ก็คือบ่งบอกถึงลักษณะว่าวัวสะสมไขมัน พร้อมที่จะจำหน่ายได้ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงโคขุนนะคะอยากเข้ามาศึกษาดูงาน ที่ กลุ่มโคขุนหนองแหนหรือว่าที่พิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ ของเราอยู่ที่บ้านหนองแหนตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะคะ เราจะมีการ ให้พี่น้องเข้ามาเรียนรู้ ตั้งแต่การเริ่มตั้งแต่การทำกลุ่มนะคะทำกลุ่มอาชีพเราจะเน้นเรื่องกลุ่มเป็นสำคัญค่ะ แล้วก็การดูแลสุขภาพสัตว์ การเลือกสายพันธุ์วัวนะคะการอาหารการให้อาหารการดูแลสุขภาพสัตว์อันนี้เราอยู่ในคอร์สการการอบรมของเรานะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งสำหรับพี่น้องที่สนใจเข้ามาเรียนรู้เราอยากแนะนำให้มา แบบโฮมสเตย์ เพราะว่าถ้ามาแบบโฮมสเตย์เนี่ยพี่น้องจะได้ได้เรียนรู้และได้นอนพัก กับเจ้าของบ้าน ที่เป็นโฮมสเตย์บ้านหลังนั้นก็ต้องมีวัวนะคะเพื่อให้พี่น้องได้เข้าไปเรียนรู้ อันนี้พี่น้องจะเห็นขบวนการตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าคนเลี้ยงวัวตื่นมาเขาทำอะไรนะคะเขาขยันขนาดไหนนะคะแล้วก็รายรายได้ของเขาอาชีพของเขานะคะแล้วก็เห็นคนในครอบครัวแรงงานในครอบครัวพ่อแม่ลูกเขาช่วยงานกันยังไงถ้าพี่น้องมาแบบโฮมสเตย์นะคะพี่น้องจะได้ความรู้เยอะแล้วก็สามารถกลับเอาไปเป็นอาชีพได้ ถ้าหากพี่น้องสนใจก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก หรือติดตามทาง Facebook กลุ่มโคขุนหนองแหนก็ได้ค่ะ